สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อนี้พามาชม ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยผมเช็คระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ไล่ตั้งแต่ช่วงล่างไปนะครับ ช่วงล่างเนี่ยแท็กใหม่สองข้างนะครับ roller แกน roller ลูกปืน ซีล อันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ บูท บูทมอนโลเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็แกนล้อนำนะครับ แกนล้อนำผมก็เปลี่ยนใหม่สกีกับไม่ sprocket กับไม่นะครับ สำหรับช่วงล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับ ผมอ่าเฮ็ดเป็นตัวยัน ตัวยันแกนล้อนำนะครับ ผมเฮ็ดเป็นตัวยันคูนะครับกำลังลองเบิง กะบ่รู้ว่าจิ work บ่นะครับ แต่กะ เฮ็ดให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ทำให้เรียบร้อย แล้วก็มาช่วงบนนะครับ ช่วงบนเนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิก ผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้แล้วก็สกรูสกรูผมเปลี่ยนให้ทุกตัวนะครับ สกรู ทั้งตั้งทั้งนอนนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ พิเศษโครงตู้ โครงตู้ตัวนี้นะครับ เป็นโครงตู้ใหม่นะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับ สั่งศูนย์ ใหม่แกะกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ตัวแผ่นรองนะครับก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ท่านใดได้ไปนี่ถือว่าโอเคเลยครับ ใช้กันแบบยาวๆนะครับ สำหรับคันนี้ อ่าตัวนี้ก็บาร์ลูกปืนตะแกรงนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างนะครับ ผม บาร์ลูกปืนตะแกรงแล้วก็ตัวนี้ ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย สำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ ตะแกรง ตะแกรงตู้นะครับ ตะแกรงตู้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหกตัว แล้วก็มาดูตะแกรงร่อนนะครับ ตะแกรงร่อนก็เป็นของใหม่นะครับ สำหรับคันนี้ตะแกรงร่อนเป็นของใหม่นะครับ สั่งศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อย เดี๋ยวรอขึ้นตู้นะครับ แล้วก็ราวลูกนวดราวลูกนวดเนี่ยก็ยังไม่อยู่นะครับ เป็นของเดิมแต่ว่าผมทำสีให้ใหม่ เพราะว่ายังไม่สึกนะครับ ตัวนี้ยังดีอยู่ สำหรับโครงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมทำสีให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนข้อทางเข้าให้ใหม่นะครับ ใส่ข้อทางเข้าใหม่ เป็นข้อทางเข้าเลสนะครับ แล้วก็ ชุดลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งเนี่ยผมก็ทำให้ใหม่ด้วยครับผม ตัวนี้เนี่ยคือเปลี่ยนของใหม่ให้ทั้ง อ่าตัวประกับทั้งตัวลูกปืนแล้วก็ตัวลูกกลิ้งนะครับเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็ชุดนี้นะครับชุดนี้ผมก็ใส่เป็นของใหม่นะครับเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นของใหม่นะครับเบิกศูนย์ ตัวเนี้ยรออะไรนะครับเดี๋ยวก็จะยกขึ้นประกอบนะครับสำหรับชุดนี้ ชุดข้อนะครับ ชุดคอเนี่ย ถ้าท่านใดอยากได้เป็นข้อสปริงกะสามารถมาดูมาชมได้นะครับสั่งได้ผมกะจะเฮ็ดเป็นข้อสปริงเฮ็ดเป็นเกลียวดันให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือผมจะทำเดิมก่อนเพราะว่าตัวเนี้ยปากยังสวยอยู่นะครับ ปากเกลียวยังสวยพวกนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับนี่ตัวลูกหลอกเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับเนี่ยลูกหลอก ลูกหลอกโซ่ตัวนี้อ่าสำหรับตัวด้านในนะครับด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ เนี่ย ตัวเพลาสเตอร์นะครับ เพราะว่าเขาใส่เป็นสูข้อใหญ่มากนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่ แล้วก็จะใส่ปลอกข้อเหลียดให้นะครับสำหรับ ข้อแล้วก็ลูกปืนนะครับ ลูกปืนคอก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูมาชมมาสั่งจองไว้ได้ครับผมสำหรับคันนี้คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับเป็นรถปีหกสอง ตู้แอร์นะครับหกสองตู้แอร์ผมเปิดราคาไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาดูมาชมได้นะครับหรือถ้าอยากแต่งเพิ่มนะครับอยากใส่เป็นเกลียวดันคอสปริงโมเลล่องคู่ตู้เบา อ่าตัวนี้กะราคาจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นปากนะครับ เนี่ยปากเกลียวผมจะใส่ปากเกลียวตัวนี้ให้นะครับ ตัวนี้ปากเกลียวยังสวยอยู่นะครับผม ใช้งานไม่เยอะนะครับปากเกลียวตัวนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูมาชมก่อนได้นะครับผม มาดูมาชมมาสั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะครับ อยากได้แบบใดเดี๋ยวเฮาจัดให้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่า เปลี่ยนให้เกือบจะทุกอย่างนะครับ ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้เลย ถ้าท่านใดสนใจก็มาดูมาชมได้ครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หก หก สาม สี่ สี่ เหมือนเดิมครับ